หนทางทำรายได้ของกิเลนผยองมาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่แชมป์บอลถ้วยจากเวียดนามขอถอนตัวในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียถ้วยใบที่สองรองจาก เอ ซี แอล Elite นะครับ ถ้าเปรียบกับยุโรปก็เหมือนกับยูโรปาลีกนั่นเอง และสิทธินั้นได้ตกหล่นมาให้กับทีมอันดับสี่ของไทยลีกอย่าง บี จี ปทุม แต่เนื่องจาก บี จี ไม่ได้วางแผนในการเล่นถ้วยเอเชียใบนี้ไว้ และทีมมีรายการให้แข่งขันถึงห้ารายการไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยในประเทศอย่างไทยลีกลีกครับ เอฟ เอ คัพ และบอลถ้วยนอกประเทศอีกสองใบอย่างช้อปปี้คัพที่เป็นเหมือนฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน และอีกรายการที่ทีมเพิ่งตอบตกลงเข้าร่วมรายการอย่างสิงคโปร์คัพ และมีแผนที่ต้องบินไปเก็บตัวซ้อมที่เซเรโซโอซาก้าที่เป็นทีมพันธมิตรของ บี จี นะครับ ดังนั้น บี จี จึงตัดสินใจที่จะไม่ส่งแข่งขันใน เอ ซี แอล สอง และส้มหล่นจึงตกมาที่อันดับห้าของลีกอย่างเมืองทองยูไนเต็ด และการเล่นบอลถ้วยเอเชียถือเป็นแหล่งรายได้ชั้นดีอีกหนึ่งทางของทีมฟุตบอล และสำหรับกิเลนผยองที่ได้ไปเล่นถ้วยใบนี้นะครับ สำหรับรอบแบ่งกลุ่มการันตีได้รับแน่นอน สิบ ล้านบาท และถ้าได้เข้ารอบต่อไปอีกเงินก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามผลงานนะครับ และนี่อาจจะเป็นโชคชะตาของทีมที่เมื่อสองปีก่อนกิเลนผยองสามารถทำอันดับจบที่สี่ได้ และควรที่จะได้ไปเล่นบอลถ้วยเอเชียอย่าง เอ ซี แอล ในรอบเพลย์ออฟ แต่เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนกฎภายหลัง จึงทำให้กิเลนผยองชวดสิทธิ์ที่จะได้ไปเล่นบอลถ้วยเอเชียในปีนั้น